อ้าว บัดนี้พ่อใหญ่บ้าน
เบิดแล้วบ่มี
ดาวเทียมเด้อครับเด้อ บัดนี้เด้อ ลาบ
เบิดแล้วบ่มี
ก้อยซอยจุ
ยังเหรอเนาะ
เออ เอาไว้แน่ ว่าสิกินมื้อใหม่แน่มื้อ
พ่อใหญ่บ้านดาวเทียมจัดเด้อครับเด้อพี่น้อง
จัดไป
โอ้ย เดี๋ยวมันแซ่บครับ
เดี๋ยวมันแซ่บ ขมอำลำ ขมจะย่างเด้าเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย
จนเด้งไปตั้งนาน
ขมจะย่างเด้านี่ พ่อใหญ่บ้านดาวเทียมเด้อครับเด้อนี่
ขมจนเด้งไปเลยแหละนี่
ขมย่างเด้า นับมางับไปเลยเด้อครับ
ขมโพด ขมโพด
โอ้ย แซ่บครับ
นี่แซ่บครับ นี่มันแซ่บย้อนแม่งอันนี้เด้อครับเด้อนี่พี่น้องเอ้ย มันแซ่บย้อนบัก 40
เออ
มาสองขวดบ่แซ่บ
หมดสองขวด
พูดเล่นเสียเลย
นี่เด้ทีมงานใหญ่เพิ่นไปเอามานี่ไปขากับหม่องเลย
สดสด
สดสด พี่น้องเอ้ยๆ
เนื้อเต้นดึก
เออ เนื้อเต้นดึกๆๆเลยบัดนี้ นี่ยายของกับหมากใหญ่
นายต้องกับหมากใหญ่ก็เอาแล้ว
ยัดบัดนี้ ยัดเลยบัดนี้
บัดนี้คำเนื้อใหญ่
เออ นี่
ทุนกันบ่ได้ขาบ่ยอมได้
ลายอย่างเดียว
ไอ้บักเตี้ยวะ กินสองคำสามคำ
โอ้ย ส่ำนั้นเลยบักเตี้ย จะไปเอาน้ำมันเถอะ
โอ้ย แซ่บดี
แซ่บๆอยู่ มันของสดมันก็แซ่บมันทุกอย่าง
ดีแซ่บ ดี ดีแท้
ตัวต้มก็แซ่บ ตัวลาบก็แซ่บบัดนี้ โอ้ย
ของแซ่บ ของแซ่บ
เออ บัก 40 ลงไปบัดนี้ เอ้า พ่อใหญ่
สุดยอดเลยต้ม
เออ พ่อใหญ่บ้าน สุดยอด พ่อใหญ่บ้านดาวเทียม
พ่อใหญ่บ้านดาวเทียม
30 กีบมันได้นี่ ขอลากเอา 30 กีบมันถุงหนึ่งเต็ม
ของแท้ ของแท้ พี่น้อง ของแท้
เสียบ